สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาทำกับข้าวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่จะผัดกะหล่ำปีค่ะ ผัดกะหล่ำปีใส่เนื้อหมูนะคะเพื่อนๆ เรามาทำกันเลย กะหล่ำปี ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ กระเทียมค่ะเพื่อนๆ กระเทียม ใส่เนื้อหมูค่ะ วันนี้อากาศครึ้มทั้งวันเลยนะคะ ฝนพายุจะมาค่ะ เช้านี้น่าจะฝนตกนะเนี่ย น้องแก้มมาเข้าห้องน้ำเสียเคออกแล้ว แปรงฟันนานๆด้วย แปรงฟันให้นานๆหน่อย ใส่ผักลงไปค่ะ ไว้ โอ้ ไม่ออกเลย ใส่น้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆ รสดี รอให้ผักสุกค่ะเพื่อนๆ <laughs> เอาหลบตัวมา แล้วตักกับข้าว เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆผัดกะหล่ำปีนะคะ หอมหอม แล้วเราก็จะมาทำไก่ผัดเผ็ดกันนะคะเพื่อนๆ
ไอ้เจ๊ชอบกินไก่
เจ๊ชอบกินไก่ค่ะ เราต้องทำอีกแล้ว คุณแม่มีเมนูไก่อีกแล้วค่ะ ลูกๆ ลูกๆหลานๆชอบกินไก่นะคะ ไก่อีกแล้ว
เป็นไง
กับข้าวนี่ต้องทำกันทุกวันนะคะเพื่อนๆ หยุดกินไม่ได้นะคะ ต้องทำค่ะ หยุดกินไม่ได้นะคะ มันเป็นกิจวัตร น้ำมันเยอะไป ขาเก็บเปลือกอันนั้นบนโต๊ะออกไปเลยลูก ไก่ผัดเผ็ดนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย
ถ้าแม่หั่นตะไคร้เพิ่มเข้าไปใช่ป่ะเอาแค่ตำพริกกระเทียมก็อร่อยพริกกระเทียมตะไคร้
พริกกระเทียมคืออะไรลูก
ทำแบบไก่สมุนไพรไง
อ๋อใส่ง่ายๆอะนะไอเราใส่พริกแกงเนาะ
เออ เราใส่พริกแกงเดี๋ยวนี้หนูว่าไม่อร่อยละ
ทำแบบอีสานใช่ไหม
ใช่
กับข้าวอีสานทำง่ายๆเนาะ
เออ
ไม่มีสีสันอะไรเลยที่เขาทำกันนะแต่ว่าเอาความเผ็ดไว้ก่อน กับข้าวบ้านๆนะคะทำง่ายๆค่ะ ไก่ผัดเผ็ดผัดกะหล่ำปี
แบบนั้นมันหอมพริกแกงดีหอมไอ้พวกตะไคร้อ่ะ
อ๋อ เออ
เพราะว่ามันตำสดๆไง
บางคนก็ตำหยาบๆเนาะง่ายๆง่ายๆก็เสร็จแล้ว
ใช่เอาหยาบๆเลย
ทางอีสานเขาทำกับข้าวไว ไอเรานี่พิถีพิถัน อัดเชยแล้วอัดเชยแล้ว ได้ไก่ย่างมานะคะเพื่อนๆเมื่อเช้านี้ค่ะไปเดินตลาดนัดนะคะ ไปเดินตลาดนัดมาได้ไก่ย่างมาค่ะ ปังปังอยู่ไหนเนี่ยน้องปังปังอ่ะ
มันหลอกผู้ชายออกไปหน้าบ้าน
เหรอ
ไม่ค่อยเข้ามาใครเห่า
โอ้ย มันจะชวนปีชาไปเที่ยวถนนอีกแล้วเหรอ
ตายตังวิ่ง ยเทิงกูเทิงกู เทิงก้อนเทิง กูหนักกูหนักกูหนัก
อยากเล่นนะ
เดี๋ยวก็หายใจไม่ออกอีกมึงเนี่ยมันก็จะเจียมตัว พอแล้ว
ครอบฝาไว้ค่ะ
อืม เราไปตัดกินเลยเขาไปตัดไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เป็น
โอ้โห
เพื่อนนั้นนอนหงายท้อง เขาเล่นกับแม่เสร็จก็นอนหงายท้องแล้วแม่ก็พานอนหงายท้อง หายใจไม่ออกเลยเนี่ย
เลย
ไอ้ป้างว่ะ
ไอหมาป้าเอาเอาไปเอาตากทิ้งดิ ใส่กะเพราก็จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมรสสักหน่อย อร่อย อร่อยตะพืช คาถาตกตก ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่กันด้วยนะคะเพื่อนๆ
ไหนบอกห้ามพูด
เอาได้ อย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำติดตาม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้พูดคำว่า เกี่ยวกับหน้าเพจ ดันหนึ่งดันสองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เขาต้องให้มีโทรศัพท์สองเครื่องอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยยูทูบมันต้องจับผิดอะไรไม่รู้อะเกี่ยวกับ ทำคลิปแม่ก็ไม่เข้าใจ เห็นเขาทำกันนั้นน่ะเขาว่ามันหลุดเป็นแบบ อะไรมันหลุดชั่วโมงอะหลุดเยอะๆอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เขาทำอะไรกัน
ไม่รู้อะไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เออ ชั่วโมงหลุดแล้วก็คนติดตามก็หลุด ไม่รู้เพราะอะไร ทางไอ้เนี่ย ยูทูบ เขาเองนี่แม่ก็ไม่เข้าใจ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยค่ะเพื่อนๆ เตรียมยกไปเลยลูก กินเสร็จถึงล้างทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ผัดไก่ผัดเผ็ดเสร็จแล้วค่ะไปกินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวด้วยกันเลย
ลบออกทิ้งเลยเนาะ
มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
เก็บกะเนาะ ทิ้งหมดแล้วจ้าข้าว
ไก่ผัดเผ็ดค่ะ
นะตังนั่งมองเลยอ่ะ
แล้วก็ผัดกะหล่ำปีนะคะ ผัดกะหล่ำปีใส่หมูนะคะ ให้หลานๆกินค่ะ น้องกระต่ายมาตรงนี้เออมาดูดิ น้องกระต่ายข้าวข้าว ข้าวให้พี่เกดก่อน โอ้ยหก หก น้องกระต่ายเธอมา อ่ะน้องกระต่ายเธอมาตรงนี้เดี๋ยวได้ข้าวนี้ เออเนี่ยเห็นไหม
แล้วมินิเวิร์เล่นได้ไหม
มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆวันนี้หลานๆมานะคะ
โอเครู้เรื่องแค่นั้นก็เล่นได้ก็โอเคแล้วลูก อืม
หลานสองคนมานะคะ ก็เลยเสียงดังหน่อยค่ะ แล้วก็มีตัวแสบเล็กของเรา ตัวแสบเล็กสวัสดีครับยัง สวัสดีค่ะยัง
ค่ะ
เออ น้องปังปังอ่ะ น้องปังปังอยู่ไหน
ปังเออแล้ว
มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ อืม อร่อย อืม
หนูเรียกนักเก้ยังลูก
เจ้อยู่ไหน
อยู่ห้อง
แล้วใครอยู่ในห้อง
โอเค
โห
เออเขามาก่อนแล้วเออโอเค
เมื่อกี้อะ
แล้วหนูเรียกยัง แล้วหนูจะเรียกเปล่า
ไปเรียกดิ
เขาบอกให้ไปเรียกทำไมไม่พูดเป็นเบอร์มองอะไร
ไปเรียกดินักเก้กินข้าวอ่ะ
เกดไปเรียกไป เดินดีๆเดี๋ยวลมเดี๋ยวมาให้บังกล้องแบบนั้น
แย่งกันอีกทีนะอืม
เวลานั้นเราชอบยุ่งแก้มเนี่ย
อืม
น้องตายมาหายาย
ตามมานี่ลูก
อย่าไป กินไก่สักหน่อยค่ะเพื่อนๆ
ไปเลย
เมื่อเช้าไปเดินตลาดได้ไก่มาทางนี้น้องกระต่าย น้องแก้มห้องนี้หนูให้ผ่านกล้อง
แกมขวัญนั่งลูก
ฮ่า
ไก่ย่างเอาไหม อืมอร่อย กินหลายๆคนอร่อย หลานๆปิดเทอมนะคะ ก็มาอยู่ด้วยค่ะ อืมอร่อย
เดอเอแป้งที่คนรอคอยทาทาตบตบปกปิดผิวเนียนสวยอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งเซตในวันนี้นะคะเป็นเซตอลังการได้แป้งสูตรยอดนิยมถึงสาม
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
ตลับเลือกเฉดสีได้ถึงสามเฉดสี และก็ยังมีสูตรอัปเกรดนะคะตัว Peel Lemon ให้อยู่สองตลับพร้อมกับ day cream night cream สบู่เดอเออีก
ใครที่เข้ามาชมคุณแม่ขอขอบคุณทุกท่านเลย นะคะสวัสดีค่ะ
สองก้อนพร้อมกับถุงซีซองแล้วก็มีกระเป๋าเครื่องสำอางให้
สวัสดีกันยางบ๊ายบา ย
รวมไปถึงแผ่นมาร์กหน้า
กดอยู่ตรงกลาง